ในซอยเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มีบ้านเช่าหลังหนึ่งตั้งอยู่เงียบๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่มืดครึ้ม ไม่มีใครรู้ว่าบ้านหลังนี้เคยมีประวัติอะไรมาก่อน แต่ทุกคนในละแวกนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีใครอยู่ได้นานเกิน3 เดือน คุณเอก หนุ่มออฟฟิศวัย30ต้นๆ ที่กำลังมองหาบ้านเช่าราคาถูก ได้พบประกาศให้เช่าบ้านหลังนี้ ในราคาที่ถูกจนน่าสงสัย แต่ด้วยความที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย เขาจึงไม่รีรอที่จะติดต่อเจ้าของบ้าน ถ้าคุณจะเช่าหลังนี้ ฉันขอเตือนไว้ก่อนว่า ห้ามเปิดห้องเก็บของบนชั้นสองนะ เจ้าของบ้านเตือนเสียงเรียบ เอกได้แต่พยักหน้าโดยไม่ใส่ใจมากนัก คิดเพียงว่าเจ้าของบ้านคงเก็บของไว้ในนั้น และไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่ง แล้วเขาก็ย้ายเข้าไปอยู่ในวันรุ่งขึ้น คืนแรกผ่านไปอย่างสงบ แต่คืนต่อมา เอกเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายคนเคาะข้างฝาอยู่บนชั้นสอง เขาคิดว่าอาจเป็นหนูหรือแมวที่แอบเข้ามาในบ้าน จึงไม่ได้ใส่ใจนัก แต่เมื่อคืนที่สามมาถึง เสียงนั้นกลับดังชัดเจนขึ้นตลอดเวลา ความอยากรู้ของเอกมีมากขึ้นเรื่อยๆ เขาตัดสินใจเดินขึ้นไปดูที่ชั้นสอง และพบว่าประตูห้องเก็บของที่เจ้าของบ้านเตือนไว้นั้นถูกล็อกจากด้านใน ราวกับว่ามีใครอยู่ข้างในนั้น หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เอกใช้มือค่อยๆดันประตู มันเปิดออกอย่างง่ายดาย เหมือนมีใครบางคนเปิดเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปด้านใน และเมื่อมันเปิดออก กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็พุ่งออกมา เขาใช้มือปิดจมูกก่อนจะค่อยๆก้าวเข้าไป ในห้องนั้นมีเพียงโต๊ะเก่าๆตัวหนึ่ง และกล่องไม้ใบใหญ่ที่ดูเหมือนจะถูกปิดตายด้วยตะปูขึ้นสนิมเขรอะ จังหวะที่เอกกำลังพิจารณากล่องไม้ มีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เขาสะดุ้งสุดตัว รีบออกมาจากห้องและปิดประตูแน่น แต่เมื่อเขากลับลงมาชั้นล่าง ก็ต้องขนลุกซู่ เมื่อเห็นว่าประตูบ้านที่เขาล็อกแน่นหนากลับเปิดออกเอง แรงลมพัดเยือกผ่านตัวเขา ก่อนที่เสียงเคาะปริศนาจะดังขึ้นอีกครั้ง เอกรีบขับรถออกจากบ้าน และกลับเข้ามาเก็บของในตอนเช้า เขารีบโทรไปเล่าให้เจ้าของบ้านฟังเพื่อขอเงินคืน และสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เจ้าของบ้านก็ไม่บอกอะไร และยินดีคืนค่าเช่าบ้านให้เอก เรื่องราวนี้ติดอยู่ในใจของเอกมานาน จนวันหนึ่งเอกได้ผ่านไปแถวนั้นอีกครั้ง จึงได้ตัดสินใจสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้น เกี่ยวกับบ้านเช่าหลังนี้ มีป้าคนหนึ่งเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน บ้านหลังนี้เคยเป็นของเศรษฐีคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่กับภรรยาและคนรับใช้ ชื่อมาลี มาลีเป็นหญิงสาวหน้าตาดี และซื่อสัตย์ต่อครอบครัวนี้มาก แต่ต่อมามีข่าวลือว่า ภรรยาของเศรษฐีจับได้ว่าสามีของเธอ แอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับมาลี ในคืนที่เกิดเรื่อง มาลีถูกทำร้ายจนเสียชีวิต และศพของเธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เอกเริ่มหน้าซีดขณะฟังป้าคนนั้นเล่าต่อ ไม่มีใครรู้ว่าศพของมาลีถูกนำไปทิ้งไว้ที่ไหน แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นาน ครอบครัวของเศรษฐีก็ย้ายออกไปอย่างลึกลับ ทิ้งบ้านหลังนี้ไว้ในสภาพรกร้าง แล้วก็มีคนพบว่ามีเสียงแปลกๆดังออกมาจากบ้านเป็นประจำ เอกกลืนน้ำลายลงคอ เมื่อภาพทุกอย่างเริ่มประติดประต่อกันได้ เขาหันไปมองบ้านเช่าอีกครั้ง มันยังคงตั้งตระหง่านอยู่อย่างเดียวดาย เขาหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเดินหันหลังจากไป พร้อมกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ มาลีต้องการให้ใครสักคนช่วยเธอ หรือแค่ไม่ต้องการให้ใครเข้ามาในบ้านหลังนี้อีกต่อไปกันแน่